สวัสดีเจ้ากู้คน มาพบกับช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ แหมแล้วนะเจ้า วันนี้ก็จะปากู้คนมาทำเมนูห่อนึ่งหน่อไม้ส้มใส่หมูสับนะเจ้า เป๋นเมนูบ้านๆ ของเฮานะเจ้า ห่อนึ่งก็จะเป๋น เปิ้นฮ้องว่าเครื่องมันจะนักหน่อยนะเจ้า เครื่องปรุงเครื่องหยังมันจะนักหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวนะเจ้า วันนี้น้องจะปากู้คนมาทำเมนูนี้นะเจ้า ห่อนึ่งหน่อไม้ส้มใส่หมูสับนะเจ้า
อันนี้ก็จะเป๋นวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงนะเจ้า ตี้เฮาจะเอามาต๋ำพริก อะหยังก็เปิ้นฮ้องห่อนึ่งหน่อไม้ส้มใส่หมูสับนะเจ้า อันนี้ก็จะมีต้นหอมผักชี พริกแห้ง กะปิ ข่า จะไคร้ ขมิ้น หอมขาว หอมแดง อันนี้หมูสับ อันนี้วุ้นเส้นนะเจ้า อันนี้จะเป๋นหน่อไม้ดองนะเจ้า หน่อไม้ดองตี้น้องดองคนเดียว ตี้น้องไปเซาะมาหนแล้ว แล้วน้องเอาดองขวดไว้นะเจ้า นี่เจ้า มันเปิ้นฮ้องว่ามอกพอดีนะเจ้า น้อง บ่หันน้องคั่วกิ๋นแล้วกำนะเจ้า มันจะพอดี บ่ส้ม บ่เก็มนะเจ้า เพราะน้องใส่เกลือหน้อยนึ่งนะเจ้า กรอบดีขนาดนะเจ้า จะบอกหื้อเจ้า อันนี้น้องเยียะคนเดียวนะเจ้า หน่อไม้ดองนี่น้องทำคนเดียวหมดนะเจ้า ดองเองนะเจ้า เราจะใส่ป๋าฮาหน้อย แล้วนี่ก็คือใบตองนะเจ้า ใบตองตี้จะเอาไว้ห่อนึ่งเครื่องของเฮานะเจ้า เจ้า เดี๋ยวน้องจะปากู้คนมาต๋ำเครื่องก่อนนะเจ้า นี่เจ้า อันนี้ก็เป๋นน้ำพริกอะหยังก็ห่อนึ่งนะเจ้า นี่น้องต๋ำเรียบร้อยนะเจ้า คลุกเคล้าแล้วอย่างดีเลยนะเจ้า เครื่องตึงขนาดเจ้า เริ่มแรกก็ตั้งกระทะนะเจ้า พอกระทะฮ้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า นี่เจ้า พอน้ำมันมันได้ตี้ได้ตางนะเจ้า ก็เอาเครื่องลงไปคั่วเลยนะเจ้า นี่เจ้า พอเฮาคั่วอะหยังหอมนะเจ้า เครื่องปรุงมันหอม มันได้ตี้ได้ตาง แล้วก็เอาหมูสับใส่ลงไปเลยนะเจ้า เอาหมูสับลงไป แล้วก็คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า พอเฮารวนหมูอะหยังเข้ากับพริกอย่างดีนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็เติมนี่เลยนะเจ้า เอาหน่อไม้ดองลงไปเลยนะเจ้า สูตรนี้มันก็พลิกแพลงหยังกั๋นได้นะเจ้า เพราะบางตี้ก็เยียะบ่เหมือนกั๋น แล้วแต่สูตรใผสูตรมันนะเจ้า ถนัดใผถนัดมันนะเจ้า เจ้า นี่เจ้า พอเฮาเอาหน่อไม้ส้มลงไปแล้วคลุกเคล้าเข้ากั๋นแล้ว มันสุกได้ตี้ได้ตางก็เอานี่เลยเจ้า วุ้นเส้นลงไปเลยนะเจ้า วุ้นเส้นคลุกๆ เลยนะเจ้า พอคลุกเคล้ากับวุ้นเส้นอย่างเข้าตี้เข้าตางแล้วนี่เจ้า เอาต้นหอมผักชีลงไปเลยนะเจ้า ไปกวนๆ เลยนะเจ้า กวนหื้อเข้ากั๋นเลยนะเจ้า เจ้า หลังจากตี้เฮาเอาไปคั่วหยังหื้อมันสุกแล้วนะเจ้า อันนี้ก็คือตี้น้องเอาไปคั่วหื้อมันสุก เพราะว่าเวลาต๋อนนึ่งเฮาบ่ต้องใจ๊เวลานักนะเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่ใผแต่มันนะเจ้า บางคนเปิ้นก็คลุกๆๆ แล้วเอาไปนึ่งทีเดียวนะเจ้า แต่สำหรับน้องเอาคั่ว เอามาคลุกก่อน คั่วหื้อมันสุกก่อนนะเจ้า เพื่อตี้ว่าเวลาไปนึ่งจะได้ใจ๊เวลาบ่เมินนะเจ้า นึ่งมอกหื้อต๋องมันหยบๆ ลง หรือว่าต๋องมันสลดลงสักหน้อย หื้อมันมีกลิ่นใบต๋องเนี่ยประมาณเนี้ยเจ้า ของน้องก็ใจ๊วิธีนี้นะเจ้า มาเจ้า เดี๋ยวจะห่อกู้คนผ่อนะเจ้า อันนี้ก็ตักใส่มอกพอดีนะเจ้า มอกพอดีพอกำมาตี้เฮากิ๋นแต่ละครั้งนะเจ้า เพื่อตี้จะบ่ได้ล้นต๋องออกมานะเจ้า ก็หยิบซ้ายหยิบขวาประมาณนี้นะเจ้า นี่ก็มือใหม่เหมือนกั๋นนะเจ้า ลองเหมือนกั๋นนะเจ้า ลองทำดูเหมือนกั๋นนะเจ้า งามบ่งามก็ว่ากั๋นใหม่นะเจ้า นี่ได้เรียบร้อยนะเจ้า ก็เอาเปิ้นฮ้องไม้มาจิ้มไว้นะเจ้า นี่เจ้า ของน้องก็จะได้ออกมาประมาณนี้ บ่ปองามเต้าใดนะเจ้า อันนี้ก็เยียะเตื้อแรกเหมือนกั๋นนะเจ้า ห่อนึ่งเนี่ยเจ้า อันนี้ลองทำก่อนนะเจ้า ออกมาก็ประมาณนี้นะเจ้า นี่เจ้า หลังตี้ห่อเรียบร้อยนะเจ้า น้องก็เลยเอาอย่างก็ ตะกี้มันหลุดนะเจ้า น้องก็เลยเอาอันนี้มาใส่ตังก๋างนะเจ้า คาดก๋างแหมกำนะเจ้า พอดีตะกี้น้องห่อแล้วบ่ได้คาด มันหลุดนะเจ้า บ่ค่อยชำนาญนะเจ้า มันก็เลยบ่ดีนะเจ้า นี่ ต๋อนนั้นก็เอามาเรียงนะเจ้า เอามาเรียงเตรียมตี้จะนึ่งนะเจ้า เรียงเรียงไว้ เดี๋ยวไปนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็ใส่เต็มแล้วเจ้า เรียงไว้เลยนะเจ้า เรียงเต็มไว้เลยนะเจ้า จากหั้นก็ยกขึ้นวางบนเต๋านะเจ้า นี่น้องตั้งน้ำฮ้อนไว้แล้วนะเจ้า น้ำเดือดบุดๆๆ เลยนะเจ้า ปิดฝาพร้อมเลยนะเจ้า นี่เจ้า รอสักกำนะเจ้า อันนี้ก็จะลองมาแกะผ่อก่อนนะเจ้า ฮ้อนๆ เลยเจ้า นี่เจ้า นี่ก็ได้แล้วนะเจ้า นี่เจ้า จะลองจิมหื้อกู้คนดูนะเจ้า ยังเหมาะเลยเจ้า สุดยอดเจ้า ครั้งแรกก๋านทำสุดยอดเจ้า